สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องสแกมเมอร์นะคะ หลังจากที่แม่บังอรท่องอยู่ในเว็บหาคู่ประมาณเกือบเดือนนะคะ ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เนาะอย่างที่บอกนะคะ ก็คือกลับมาทดลองอีกเนาะ ก็ได้คำตอบอีกรอบแล้วว่าไม่น่าเลยเสียเวลานะคะ แล้วก็มีไปเจอสแกมเมอร์แบบโก๊ะๆนะเพื่อนๆ สแกมเมอร์แบบเบอะบะนะหลงสนนะหลงสน เออบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นหลงสนเนาะ เพิ่นเคย add เฮาถิ่มไว้ใน Facebook แล้วแม่บังอรก็บ่ได้รับ add แม่นบ่มันก็คือค้างอยู่ใน list ยาวเลยว่าคนที่ต้องการเป็นเพื่อนกับคุณนะ เพราะว่ามื้อนั้นเขาตั้งใจว่าสิไปลบออกลบออกนะ เพราะว่าค้างอยู่เยอะที่เพิ่นมาขอ add เป็นเพื่อนน่ะเต็มไปหมดแม่นบ่แล้วบัดนี้อัน ในช่องคู่รักใช่ไหม ของ Facebook นะคะ ตอนก่อนที่เขาจะสมัครอ่ะมันก็เป็นแบบว่า ยืนยันตัวตน การงานการศึกษาอย่างจังซี่เลยนะ แบบว่าข้อมูลแน่นๆเขาก็คิดว่ามันจะบ่มีหลอกลวงต้มตุ๋นดอกอีหยังประมาณนี้นะคะ ก็เลยไว้ใจก็เลยมั่นใจ ก็เลยลองเข้าไปเล่นเบิ้งนั่นล่ะ วันนี้ก็ไปเจอต่อพี่น้องเจอต่อ มีผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาคล้ายๆลูกครึ่งคนจีน หน้าตาผมดำเอเชียใส่ชุดคุณหมอนะคะ แล้วก็คล้องสายอันคุณหมอแล้วก็มีอันใส่หมวกคุณหมออยู่ในห้องผ่าตัดนะคะ มื้อแรกที่คุยกัน คุยกันอยู่ใส่เนาะอยู่ในโทรศัพท์เครื่องที่ถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ่งมันก็อาจจะโชว์รูปบ่ได้นะคะ พี่น้อง เพราะว่าเนาะเข้าใจปะแต่หรือว่ารูปสแกมเมอร์เขาสามารถโชว์ได้ก็บ่รู้คือกันหวายเพิ่นลบฉันไปแล้วค่ะ เออแม่นบ่แม่นอีหลี เพราะว่าฉันน่ะ say hi เพิ่นไว้อันสุดท้ายนะคะ เพิ่นลบฉันไปแล้วนะคะ มื้อวานก่อนเพิ่นหน้าเป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่ง ลูกครึ่ง ลูกครึ่งจีนนะคะ อยู่ในห้องผ่าตัดอยู่เบรเกนนะคะ พอเฮาทักเป็นภาษานอร์เวย์ เพิ่นก็บ่ยอมทักนะคะ เพิ่นก็คุยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เสร็จปุ๊บ เพิ่นก็ถามว่า เธอมี WhatsApp บ่ เฮาก็บอกว่าบ่มี แล้วเสร็จปุ๊บ เพิ่นก็บอกว่า Hvis du vil ถ้าเธอต้องการ บ่แม่น เพิ่นเว้าภาษาอังกฤษ If you want to have ฉันก็สามารถสอนเธอ เปิดแอปพลิเคชันนี้ได้นะ ว่าซั่น เฮาก็เลยบอกว่าบ่ พอเฮาบอกว่าบ่ เพิ่นก็เงียบไปเลย เพิ่นบ่ทักมาอีก ก็คือโปรไฟล์ของเพิ่นมันค้างอยู่ตรงนั้นหลายมื้อพี่น้อง นึกภาพออกบ่ พอเฮาบ่ได้ทัก บ่ได้คุยกับไผ ข้อความมันก็ยังคงอยู่สภาพนั้นนะ แต่บัดนี้มื้อนั้นเฮาก็นึกว่า เอ๊ะ คนนี้โปรไฟล์น่าสนใจ เพราะว่าเพิ่นเขียนว่าจบเกียรตินิยมปริญญาด็อกเตอร์จาก University USA พุ้นเด้ ก็เลยว่า โห โปรไฟล์แบบว่าน่าพิสมัยเหลือเกินเนาะ นี่ล่ะ ก็คือเขาเอาหยัง เขาเอาเกณฑ์ความรู้มาโชว์แบบว่าระดับไฮท็อปสินะ แล้วก็การงานดี โปรไฟล์ของหล่อนนะ การงานดี พอจักมื้อหนึ่ง พอที่ฉันเข้าไปเบิ่งอีกนะจ๊ะ โปรไฟล์เปลี่ยนจ้า แต่ข้อความยังข้อความเดิมที่คุยกันกับพ่อใหญ่หน้าจีนคนนั้น โปรไฟล์หล่อนเป็นอันฝรั่งแบบว่าอันกล้ามโต ซิกแพค ซิกแพค มื้อวันก่อนมึงยังเป็นอันคุณลูกเคิ่งอันไชนีส ไชนีส อันยืนอันเตี้ยมอกตอกอยู่เลย มื้อนี้มึง <laughs> บ่ได้เขาเปลี่ยนหน้าตามาเป็นแบบนี้ เอานึกในใจ ก็เลยแบบ <laughs> ฉันก็เลยทักเข้าไปนะ ว่าอัน เธอลืมไปหรือเปล่าว่าเมื่อก่อนน่ะ อันสองมื้อที่แล้วอะ รูปเธอบ่แม่นหน้านี่ ก็ทักไปจั่งซี้เนาะ เขาก็บ่ตอบบ่อ่านอิหยังเลยจ้ะ พอมื้อวันก่อนมา แม่บังอรก็ไปเจอรูปพ่อใหญ่คนที่เพิ่นอัปเดตใหม่น่ะ นึกภาพออกว่าพ่อใหญ่คนที่รูปที่มาแทนนั่น พ่อใหญ่คนจีนน่ะ อยู่ในเฟซบุ๊กแม่บังอรคือกัน แต่ว่าชื่ออีกชื่อหนึ่งสินะ บ่ เป็นตาย้านพี่น้อง โอ้ เด็ดเฟซบุ๊กที่ขนาดยืนยันตัวตนแบบแน่น กรอกรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่าง ชื่อเต็ม นามสกุลเต็ม ก็ยังมีพวกสแกมเมอร์แบบว่าปะปนอยู่ได้นะคะ โอ้ย งึดหลาย ความพยายามมันสูง แต่บางทีมันก็คือสิต้มไว้หลายเนาะ มันก็ลืมแม่นบ่ โอ้ย ฉันก็เลยขนคิงลุกหยาบหยาบเลยจ้ะ ฉันบ่ เอ้ย ดีเหลือเกินแล้วที่แบบว่าบ่นัดเจอ บ่นัดไปหานะ แต่มันก็เป็นเพราะดวง เพราะว่าเขาอยู่เมืองไกลพร้อมละ บ่แม่นว่าหลงสนคุยไปจน 4-5 เดือน ดาริ่งที่รักกันสิไปหากัน บัดหาตัวตนคนบ่พ้อ ยุ่งใหญ่เด้อพี่น้อง ว้าย ฝากเตือนไว้เด้อจ้า สาวๆ ทั้งหลาย ถ้าจะคิดหาคู่เดทอะไรอย่างเงี้ย ต้องแบบว่าคุยโดนๆ ไปก่อนนะจ้า นั่นละ ก็ฝากไว้เตือนอุทาหรณ์สำหรับสายฝอ สายฝอนะคะ <laughs> คลิปนี้ก็มีอย่างหลายค่ะ มาเม้าท์มอยเรื่องสแกมเมอร์นะคะ ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย แฮปปี้